โจโยวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับช่องบ้าคนเดิมแล้ววันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นเกมหรือทำอาหารหรือหาอะไรทั้งสิ้น จบคลิป จบคลิปสิโอเคเราไม่ได้อะไรนะฮะ คลิปนี้เราจะ มาถ่ายแมว แมวเปรตทั้งสองตัว ที่วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่นอน กิน นอนกินนอนกินนอน นี่ก็รับเล็บจังเลย ส่วนแมวตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ มีนามว่า ซิมบ้านะฮะตัวนี้ค่อนข้างจะกัดนะฮะค่อนข้างจะดุมากเพราะเป็นแมวเปรต ส่วนตัวนี้นะมีชื่อว่า เพอแม่ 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 โอเค คือ แมวสองตัวนี้ นะ เขาเนี่ยค่อนข้างเป็นแมวที่กินเก่งมาก ถามว่ากินเก่งยังไงนะเหรอครับ ตัวซิมบ้าเนี่ยตอนกลางวันเขาจะไม่ค่อยกินนะ เขาเนี่ยจะไม่ค่อยกินแต่เท่าไหร่เลยครับแต่ว่า อย่าพูดถึงตอนกลางคืนเลยเข้าออกเข้าออกวันวันเลยเลยกินไม่หยุดเลยอ่ะ เนี่ยไอแมวตัวเนี้ยกินไม่หยุดเลยอ่ะ ก็ไม่เข้าใจว่ากินอะไรนักหนา เฮ้ยนี่ก็กินทั้งวันเลยเนี่ย เช้าเย็นเช้าเย็นนะเช้าเย็นพุธเช้าเย็นมืดนะฮะ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอหาของเล่นแป๊บ โอเค ส่วนสิ่งสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่แม่ผมโพสต์ผ่าน สิ่งที่แม่ผมโพสต์ผ่าน สิ่งที่แม่ผมโพสต์ผ่าน งั้นทำไร ขี้สบายไหม ใครก็จะไปดูขี้แมวขี้เลย Oh my god อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถใช้เพื่อเกาหัวบักบ้าได้ ตัวละครตัวนี้เออแมวตัวนี้นะมีชื่อว่า ซิมบ้า อะไรอะ อะไรอะ เขามีนามว่าซิมบ้าเออ เหมือนว่าเขาจะอารมณ์ไม่ดีนะ เพราะว่าเรามากวนนอนเขาเรามานอน เรามากวนเขาเขาจะนอน เขาเลยอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ เขาเลยอารมณ์ไม่ค่อยจะดีจะเท่าไหร่ แต่เราสามารถทำอย่างนี้กับเขาได้นะฮะ นะฮะให้เขาเนี่ยผ่อนคลายลงสักหน่อย นะเราสามารถทำอย่างนี้กับเขาได้ให้เขาเนี่ยผ่อนคลายลงนะฮะ แต่อย่างแรงนะก็อย่าไปทุบอย่างนี้โบ๊ะอย่างนี้นะ อย่าไปทุบอย่างนี้นะ อย่าไปทุบอย่างนี้นะตายนะบอกกัน นี่คือสิ่งที่มันของโปรดไปนะฮะ บางทีก็เล่นบางทีก็ไม่เล่นไม่รู้เป็นบ้าอะไรของมัน กูขอตั้งกล้องไปหาของเล่นที่มันดีกว่านี้หน่อยดีกว่า เออ เฮ้ยผมเพิ่งมาพบว่าแมวหนี แมวหนีต้องแมวแมวกลัวกล้อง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 อันนี้ก็คือของเล่นพิฆาตแมว แบบนี้เลย ปิดจิตอู้เต็มหน้าเลยเออขอโทษขอโทษขอโทษไปไหนมา ปวดหัวไม่ต้องสนใจ นี่นี่โอ้โหมันนี่ ฟัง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  โอ้ ขนาดคนเล่นยังปวดหัวเลย แต่ว่าเราไม่มาสนใจสิ่งเสียงรอบข้างเนี่ยมันสนใจแค่แมว แมวเนี่ยแมวเนี่ย เนี่ยแมวเนี่ยทำไมทำไมทำไมเนี่ยไม่ไม่ ฟับ ชิมชิม แมวเก๋ ไหนไหน ไหนโชว์การกระโดดให้ดูหน่อย หมายถึงประมาณนี้อุ้ยช่วยครับหลบ นี่นี่ผมว่าตีไม่ตีไม่ตีแม่งเลย ไหนโชว์แรงกระโดดดิ เร็ว อย่าทำให้กลับมาเลยเลยดิ เร็วอุ้ยชัวร์มันเต็มเลย แมวเก๋ แมวเก๋ แต่ว่าขนมแมวเลียมีไหมมีแค่หมด ขนมแมวเลียมันมีไหมมันก็มีเว้ยแต่มันหมด ผมขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ คือจะเห็นแมวผมหมดเลย อืม ได้ละมั้ง อืม